สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าฟอร์ด Channal นะครับ ช่องนี้มีรถ Everest และก็ Ranger Next Gen นะครับมาให้พี่ๆได้ชมกันสำหรับรีวิววันนี้นะครับเต๋าพามาชมคันนี้เลยครับสำหรับ EVEREST Titanium ขับ 4 นะครับ ราคาตัวรถอยู่ที่ 1,854,000 บาทนะสำหรับคันนี้ก็คือเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ แล้วก็ทำสีนะครับเป็นสีเทาแบบ Raptor นั่นเองนะครับคันนี้ก็คือทำเป็นการ wrap สีนั่นเองนะครับเดี๋ยวพามาดูตัวรถกันก่อนว่าคันนี้เนี่ยขุมพลังเท่าไหร่กันบ้างมาดูกันเลย นะครับเปิดขึ้นมานะครับคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ครับ 2,000 นะครับเครื่องยนต์ 2,000 นะครับตัวนี้เป็น bi-turbo ครับ bi-turbo หมายความว่าจะมีเทอร์โบ 2 ลูกทำงานร่วมกันนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัวแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับด้านหน้านะครับก็จะมีเครื่องยนต์นะครับ 2.0 นะครับด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นพวกน้ำทั้งหมดเลยนะครับน้ำหล่อเย็นพวกน้ำปั่นน้ำฝน แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์แบบตัวไฟฟ้านะครับเนี่ยเป็นระบบ Electric Brake Booster นะครับเป็นน้ำมันเบรกตรงนั้นแล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้จะเป็น แบตนะครับจาก AMG นะครับรับประกัน 1 ปีหรือ 20,000 โลนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของทางนี้ก็จะเป็นในส่วนของแอร์นะครับทั้งหมดเลยนะครับแผงอินเตอร์จะอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีท่ออินเตอร์ขึ้นมานะครับตรงนี้เนี่ยตรงกลางที่โล่งๆตรงนี้นะครับมันพัฒนามาจาก ตัวเดิมนะครับที่เป็นพัดลมแบบตัวพัดลมปกติธรรมดาเนาะตัวนี้จะเป็นพัดลมไฟฟ้าครับจะซ่อนอยู่ด้านในนะครับตัวนี้ก็เสียงเนี่ยก็คือจะดังกว่าเครื่องยนต์อีกนะครับสำหรับตัวนี้เครื่องยนต์เงียบกว่าตัวพัดลมด้วยนะครับแล้วตัวนี้เนี่ยจะทำงานได้ดีมากด้วยนะครับสำหรับตัวพัดลมไฟฟ้านั่นเองนะครับ นี่ฮะสำหรับตัวห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับขุมพลัง 210 แรงม้านะครับมาดูในส่วนของชุดแต่งกันบ้างแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับผมสำหรับ กระจังหน้าครับตัวนี้เป็นกระจังหน้าทรง Raptor นะครับ FORD ใหญ่ๆตัวนูนนะครับมาพร้อมกับตะแกรงรังผึ้งแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีกล้องด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับเป็นตัวกล้อง 360 องศาแล้วครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีไฟ 3 จุดนะครับเป็น mini light นะครับแสงสีขาวแบบนี้นะครับเลือกได้ 2 แบบนะครับมี 2 งานจะมีสีส้มแล้วก็สีขาวแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยนะครับชายด้านหน้าทั้งหมดนะครับด้านล่างจะเป็นตัวชุดแต่งวิกเตอร์ครับตัวนี้จะทำให้ตัวรถเนี่ยคมขึ้นทำเป็นสีเทาด้วยนะครับก็จะคือ wrap ทั้งหมดเลยนะครับตัดกับสีดำด้านนะครับแล้วก็ในส่วนของเทาแบบกาไฟเดิมด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของช่องด้านล่างจะมีเรดาร์ตรวจจับมาให้ครับแล้วก็ในส่วนของห่วงลากจูง2ห่วงขนาบข้างมาให้แบบนี้แล้วก็จะมีตัวโลโก้วิกเตอร์ใหญ่ๆแบบนี้ติดตั้งให้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของข้างบนก็มีโลโก้เอเวอเรสต์ตัวนี้นะครับติดจากโรงงานมาให้ด้วยนะครับแต่ว่าเราเอาเป็นตัวชุดแต่งมันจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับมาดูไฟหน้ากันบ้างครับไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED นะครับตัวนี้ไฟหน้าจะเป็นตัวโคมกรอบเหลี่ยมนะครับก็จะเป็นตัวมอเตอร์ปรับหมุนซ้ายขวาได้เปิดปิดออโต้ครับแล้วก็หลบไฟสูงออโต้ได้ด้วยนะครับแล้วตัวนี้นะครับก็จะทำงานนะครับร่วมกับไฟนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับตัวนี้เวลาเลี้ยวเนี่ยมันจะเพิ่มแสงสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับจะมี LED ด้านล่างตรงนี้มาให้ด้วยนะครับในส่วนของด้านบนนะครับจะเป็น ไฟเลี้ยวนะครับเป็น LED มาพร้อมกับไฟ C Cam นะครับตัวนี้นะครับเป็นลักษณะตัว C สวยมากๆสำหรับไฟ Daylight ที่มากับตัวรถตัวนี้นะครับไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านในเนี่ยกรอบเขาจะเป็นสีโครเมียมนะครับเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นไทเทเนียมเลยนะครับในส่วนของตัวซุ้มล้อนะครับคันนี้ลูกค้าใส่เป็นซุ้มล้อนะครับจากวิกเตอร์นะครับแล้วก็สีเนี่ยเขาจะเป็นสีดำด้านนะครับแบบนี้นะครับก็จะให้มิติตัวรถดูดุขึ้นนั่นเองนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 20 นะครับลายใหญ่มากนะครับตัวนี้จะเป็นลายก้านวายครับงานจากเลนโซ่นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นเจเกอร์ไดอาน่านะครับก้านจะเป็นก้านวายใหญ่หนาๆเลยนะครับออฟเซ็ตเนี่ยจะเป็นบวก 20 นะครับถือว่าออกมาจากตัว ออฟเซ็ตศูนย์เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยมีมิติมากขึ้นนะครับสีจะเป็นสีดำเงาครับมาพร้อมกับยางโตโยไทนะครับตัวนี้ขนาด 305 นะครับ 55 R20 นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับชุดเบรกนะครับตัวนี้เป็น Brembo Panamera นะครับจานหน้านะครับขนาด 405 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็จะมาพร้อมกับคาลิเปอร์สีเขียวมะนาวแบบนี้นะครับที่ติดตั้งกันมายอดฮิตเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็ช่วงล่างครับตัวนี้ก็ใส่เป็นตัวโช้คนะครับในส่วนของ Profender นะครับจะอยู่ด้านในเป็นโช้คแบบ OEM 2.5 พร้อมกับปีกนกปรับองศางานจาก Profender ทั้งเซตเลยนะครับก็จะอัปเกรดตัวรถให้นุ่มหนึบขึ้นนั่นเองนะครับในโซนของด้านข้างครับก็ใส่เบ้ารองมือจับฟิล์มติดตั้งไปให้เรียบร้อย60 รอบคันนะครับแล้วก็ในส่วนของ คิ้วกันศาสตร์4ประตูนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นทั้งหมด 5 ประตูด้านหลังแต่ว่า 4 ประตูด้านข้างเนี่ยเราใส่เป็นกันศาสตร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับราวหลังคาก็เป็นสีเดิมครับจากโรงงานก็คือสีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างก็จะเป็นสีโครเมียมครอบนะครับสำหรับบันไดเหยียบด้านข้างนะครับมีโลโก้ไทเทเนียมด้วยตัวนี้นะครับใครอยากทำเป็นสีดำเงาก็สามารถ request มาได้นะครับมาดูในด้านหลังกันบ้างนะครับเนี่ยซุ้มล้อใส่ไปให้เรียบร้อยครบเลยนะครับด้านหลังนี่ก็คือจะมีไฟท้ายครับนี่นะครับเป็นไฟท้ายที่มากับตัวรถเดิมครับเป็นทรง signature จะเป็นไฟบ้างแบบนี้นะครับเขาก็จะให้มาทั้งเซตเลยนะครับที่เพิ่มเติมเข้าไปจะเป็นตัวนี้ครับ ไฟเบรกคำว่าเอเวอเรสต์นะครับเวลาเราเบรกนะครับกดเบรกจึ๊กเนี่ยนะครับไฟตัวนี้ก็จะติดนะครับเป็นสีแดงนะครับก็จะทำให้รถด้านหลังเนี่ยมองเห็นได้ง่ายขึ้นนะครับมีกล้องถอยมาให้ด้านหลังด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของชายด้านล่างเนี่ยเป็นงานชุดแต่งจากชุดแต่งวิกเตอร์ครับตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับอันนี้ก็ทำสีนะครับให้เข้ากับตัวรถนั่นเองนะครับเป็นปลายท่อคู่นะตัวนี้นะครับปลายท่อคู่แล้วก็จะมีตัวสเกิร์ตด้านล่างตัวนี้นะครับการกระแทกนะการแข็งตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับโลโก้วิกเตอร์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเปิดแถว3ให้ดูว่าเป็นยังไงครับ แถว3ก็นี่ฮะ นี่นะครับวันนี้เวลาเปิดนะครับสามารถที่จะกดเปิดได้เลยนะครับกดเปิดกดปิดได้เลยสำหรับตัวนี้นะครับอันนี้ก็ใส่ของไปนะครับอาจจะมองเห็นได้ไม่เยอะนะฮะบรรทุกของได้เยอะเลยนะครับพับตั้งตอน2ตอน3นะครับก็สามารถใส่โครงใส่ของได้สำหรับใครที่ใช้บรรทุกไปด้วยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับมีไฟ LED อะไรมาให้ครบเลยนะครับตัวนี้สามารถปรับระดับได้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันหน่อยว่าหรูขนาดไหนสำหรับคันนี้ครับ มาเปิดเข้ามาครับนี่นะครับเปิดเข้ามาก็จะเป็นตัวเบาะหุ้มหนังหมดเลยนะครับภายในห้องโดยสารก็จะตกแต่งไปด้วยโทนสีสำหรับไฟเนี่ยเขาจะเป็นสีฟ้านะครับไฟส่องห้องโดยสารเบาะจะเป็นเบาะหนังเดินด้ายสีเทาพร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางครับ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าครับมีปุ่มกด multifunction ด้านขวาควบคุมหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับเป็นหน้าจอเรือนไมล์แล้วก็ด้านซ้ายมี Adaptive Cruise Control มาให้ด้วยนะครับอันนี้จะถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับตัวนี้เวลารถหยุดเนี่ยก็คือจะหยุดปุ๊บนะครับแล้วก็สามารถเดินต่อได้เองด้วยเพราะว่ามีตัวระบบ Adaptive เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับตรงกลางครับมีหน้าจอขนาด 12 นิ้วนะครับให้มาในรุ่นท็อปรุ่นนี้ครับผมเป็นหน้าจอกลาง ตัวนี้ค่อนข้างให้มาค่อนข้างใหญ่เลยนะครับตัวนี้ใหญ่สุดในรุ่นเลยนะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับและปรับแอร์แล้วก็ตั้งค่าตัวรถต่างๆได้จากหน้าจอนี้ครับแท่นชาร์จ wireless charge มีมาให้ครับพร้อมกับ USB Type C นะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์เนี่ยพิเศษในรุ่นนี้นะครับจะเป็นเกียร์แบบ e-shifter นะครับหรือเกียร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับสามารถที่จะใช้โหมดถอยจอดได้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของโหมดการขับขี่นะครับตัวนี้มี 2H 4H แล้วก็ 4 Low นะครับก็สามารถใช้งานโหมดการขับขี่ได้ถึงหมด 6 โหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีตัว shortcut สำหรับดูลายสำหรับใครที่ใช้แบบโหมดออฟโรดเนี่ยตัวนี้สามารถกดได้เลยนะครับแล้วก็ตัว P เนี่ยจะเป็นโหมดถอยจอดนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะถือว่าหรูหรากันเลยนะครับท็อปสุดในรุ่นเลยสำหรับรุ่นไทเทเนียมผมบอกได้เลยว่าเป็นรุ่นท็อปที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับท็อปกว่านี้ก็จะมีรุ่น Wildtrak ครับแต่ว่าถ้าใครอยากได้ราคา 1,854,000 บาทนะครับเป็นรุ่นไทเทเนียมนะครับตัดสีโครเมียมหล่อๆแบบนี้หรือว่าจะตกแต่งเป็นสีเทา Raptor แบบนี้นะครับจะเป็นเทาแบบ wrap หรือว่าเป็นทำสีก็สามารถ request ได้นะครับอยากจดทะเบียนแบบไหนได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจรถหล่อๆแบบนี้นะครับถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเต๋าฟอร์ด Channel ให้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ฝากคันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครถูกใจฝากแชร์ให้เยอะๆแล้วกันนะครับให้เพื่อนได้ชมและใครสนใจนะครับอย่าลืมเข้ามาที่โชว์รูมนะครับหรือโทรเข้ามาครับ 0979188324 เต๋าฟอร์ด Channal นะครับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเดี๋ยว add ไลน์ข้างล่างไว้ให้นะครับใครสนใจก็ทักทายเข้ามาวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ